สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่องยายม้วนคนเดิมอีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้ยายม้วน ลงมานาอีกจ้าพี่น้องมาก็มาเบิง น้ำแห้งเฮ็ดจังใดพ่อบ้านบ่มาติดเครื่องให้ สูบรถไถได้จ้า ลูกชายมันมาสูบให้นี่น้ำมันก็แห้งจากเข่าทั้งพุ่นก็ไปบ่ถึงเนาะจ้า ยายม้วนสิไปสูบ เบิ่งไดไฟฟ้ามันก็น่าจ้ายายม้วนสิสูบขึ้นได้บ่ไปเบิ่งกันจ้าไปเบิ่งยายม้วนสิสูบไดเบิ่งจ้า นี่จ้า บอนสายออกก็มีน้ำเหลืออยู่แต่นี่บอนอื่นเพิ่นแห้งจ้ายายม้วนสิลงไป หาได้เบิ่งจ้า สิไปสูบเบิ่งยายม้วนสิสูบได้บ่พ่อบ้านบ่มาจ้ามื้อนี้ ไปจ้า ไปซอยติดไดซอยยายม้วนแหน่หายน้ำเด้อจ้าเพิ่นว่าหัวกะโหลกก็บ่อยู่เพิ่นว่า ยายม้วนก็ต้องหายน้ำเองนะคะ โอ้ยหญ้าไปตเอาควายมากินค่ะ ควายเพิ่นไปใส่เนาะเพิ่นก็มาดามหลายมื้อแล้ว น้ำออกบ่อจ้าที่แห้งได้เก็บปลาละจ้า ก็ขึ้นมาใหม่ เขามีหูบ่อยายม้วนสิมาสูบเบิ่งยายม้วนสิสูบได้บ่เนาะ เฮ้ยตาย บ่สูบไปทั้งพูนบ้านเข่าสามเข่านกก็ไปจกกินเบิดจ้า ยายม้วนสิร้องไห้น้ำเบิ่งยายม้วนสิไห้น้ำได้บ่จ้า โอ้ย สิติดได้บ่เนาะ จะมาเป็นตายากแท้ พ่อบ้านเพิ่นก็บ่มาจ้า แก้สายยางก่อนค่ะเพิ่นมัดไว้แต่เพิ่นสูบข้างก่อน ต้องให้น้ำพงนี่จ้ะ ให้น้ำซอยยายม้วนนะจ้า โอ้เป็นตะยากแท้ เพราะว่าเพิ่นว่าหัวกระดูกก็บ่อยู่ หัวดูดน้ำ บ่อยู่จ้า อือ โอ้ยหัวตำไม้แล้วมัน เต็มเจ้าพี่น้อง เต็มเลยจ้า ม้วนก็สิมัดสายด้วยบ้าน โอ้ย มัดอยู่บ่ โอ้ มัดบ่หลายเส้นก็ ย่านย้ำน้ำขึ้นมันสิ ย้ำน้ำขึ้นเพิ่นสิหลุดจ้ะพี่น้อง เบิ่งได้ม่วนร้องเบิ่งสิขึ้นบ่ ลองมันก่อนจ้าสิขึ้นบ่ ขึ้นอยู่จ้าพี่น้องขึ้นอยู่ น้ำขึ้นอยู่เดี๋ยวยายม้วนมาอีกก้อนย่านมันหลุดจ้า หลุดบ่ สูบขึ้นเลยจ้ะไปเบิ่งน้ำออกค่ะ ไปเบิ่งน้ำออกจากพี่น้องยายม้วนสิพาไปเบิ่งค่ะ โอ้ยน้ำขึ้นสายก็สิปุ้งประมาณนี้จ้ะ โอ้ย ยายม้วนทั้งหอนทั้งเมื่อย จ้า ไปเบิ่งน้ำออกค่ะ โอ้ยหัวกับหัวเนาะ นกก็กินข้าวบ่เซาพี่น้องเอ้ยซุ่มเอาสาม เอามาสามมาวานมาซะ มาเป็นฝูงว่าหัน ทีนี้อย่างมาเกิดบ่ ตัวเอามีดวานนะคะ จ้ะ ออกอยู่จ้าพี่น้อง ยายม้วนกับพาพ่อแม่พี่น้องมาสูบน้ำ นะคะ ยายม้วนก็ขอตัวเพียงซ้ำนี่เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกับ ยายม้วนคนเดิมใหม่เด้อจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ